คุณแม่ถูกใจสิ่งนี้จ้ะทุกคนตัวนี้เลยคือจะเป็นในส่วนของงานเครื่องวัดความดันนั่นเองค่ะ จะเป็นแบบรัดข้อมือวัดเองได้ง่าย ๆนะคะ ของเขาก็แพ็คกล่องมาอย่างดีแบบนี้เลยทุกคนวิธีในการใช้ก็คือง่าย ๆ มากเลยค่ะ ของเขาเนี่ยนะคะก็จะมีกล่องแล้วก็ข้างในก็จะเป็นสายรัดข้อมือพร้อมเครื่องวัดความดันแบบนี้เลยค่ะ วิธีในการใช้ก็คือนะคะ ทุกคนค่ะเราก็เอาตัวนี้นะคะ รัดตรงบริเวณข้อมือของเราแบบนี้เลยนะคะ ให้ตัวเครื่องอยู่ตรงบริเวณชีพชีพจรของเราแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็รัดให้เขาแน่นนิดนึงทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาดูคุณแม่ทำกันเลยค่ะ นี่จ้ะรัดให้แน่นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนจะดึงให้แน่นๆนิดหนึ่งนะ หลังจากนั้นเราก็ไปเปิดเครื่องตรงนี้เลยค่ะ เปิดสวิตช์ปึ้ง กดปุ่มสีดำเล็ก ๆ ตรงนี้ปึ้ง รอเลยค่ะ ไม่ต้องขยับนะทุกคนค่ะนั่งนิ่งๆนะคะ ให้เครื่องความดันเนี่ยนะคะ วัดความดันของเราทุกคนจ้ะเมื่อครบกำหนดแล้วเนี่ยเสียงของเขาจะเป็นระบบเสียงเป็นภาษาไทยทุกคน ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าดีงามมากเหมาะสำหรับผู้สูงอายุเหมาะสำหรับทุกคนในบ้านเลยค่ะ ราคาแม่แดงพี่จุได้มาในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น